ทุกคนเตรียมพร้อม ในวันนี้นะคะมาร์ค ต้วนค่ะก็มาจัดเก็บรูปใน ไอ จี นะคะ พร้อมกับเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นรูปสีดำนะคะ เรียกได้ว่าใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ใกล้ comeback โซโลของเขาแล้วนะคะ ก็เป็นการเอ่อเคลียร์พื้นที่ Instagram นะคะ ในการโปรโมท อัลบั้มเดี่ยวของเขานะคะ เราก็มารอติดตามชมกันนะคะ ในวันนี้ค่ะเราก็มีเรื่องราวนะคะ ความเป็นพี่ใหญ่ของมาร์ค ต้วนมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ มีแฟนคลับค่ะเข้าไปถามมาร์คนะคะว่าทุกครั้งที่ทำ ก็อตเซเว่นใจนะคะทำไมมาร์คถึงหงายมือรองไว้ด้านล่างสุดตลอดนะคะมาร์คนะคะก็ตอบว่าถ้าเอามือไว้บนสุดมันจะหนัก เลยเอามือไว้ด้านล่างสุดเพื่อจะรองรับน้ำหนักมือของ member แทนนะคะ และนี่ค่ะก็คือความเป็นพี่ใหญ่ของมาร์คนะคะ เขาดีจริงๆค่ะคุณผู้ชม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ Jackson Wang นะคะ เมื่อวันก่อนค่ะในคอนเสิร์ต pan the pack ค่ะ ก็มีเด็กดีมากอยู่คนหนึ่งนะคะทำตัวขี้อายน่ารักนะคะ พูดง่ายค่ะ เป็นเต้าน้องเล็กๆ ตัวเล็กๆค่ะ ไม่ดุดันเลยนะคะ ว่านอนสอนง่ายนะคะคุณผู้ชม เพราะอะไร เพราะว่าป๊าม้ายืนคุมอยู่ด้านหน้าเวทียังไงล่ะคะ โถโถโถ เต้าน้องหวัง ที่ไหนมีป๊าม้าอยู่นะคะ เราก็จะได้เห็นน้องหวังผู้น่ารักค่ะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะก็คือความน่ารักนะคะของแจ็คสันค่ะนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเวยปอด้วยนะคะสำหรับรูปภาพค่ะ โอเคคลิปนี้นะคะ ขอขอขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ